สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสตเจ้าประดานบทแรกในวันนี้ที่เราจะฟังก็คือจากหนังสือประกาศศกมีคาแล้วก็ประกาศศกมีคานี้ก็เป็นคนหนึ่งที่เขียนไม่มากแต่ก็มีความหมายมีใจความที่ลึกซึ้งพอสมควรอย่างเช่นว่าประชากรเอ๋ยเราได้ทําอะไรกับท่าน เราได้ทำให้ท่านคุณคล่องหมองใจในเรื่องใดจงตอบซีเพราะเราได้นำท่านออกมาจากแผ่นดินอียิปต์และไถ่ท่านออกจากการเป็นทาสเราใช้โมเสสอารอนและมิเรียมให้นำหน้าท่านท่านปลายนั้น,นก็เขียนว่ามนุษย์เอย๋ยอง์พระผู้เป็นเจ้าต้องการอะไรจากเจ้าเลิพร,งงพระองค์ผู้เป็นเจ้าทรงประสงค์สิ่งใดาจากท่านคือให้ท่านปฏิบัติ ความยุติธรรมคือเป็นคนดีเป็นคนที่ถือศีลถือธรรมแล้วก็ให้รักความดีงามและดำเนินชีวิตอย่างทำตนกับพระเจ้าของท่านข้อความนี้ก็เคยพูดในพี่น้องฟังแล้วว่ามันเป็นเหมือนกับกฎของชีวิตของพวกเราหนึ่งต้องรักพระเจ้าแต่ผู้เดียวรัสุดหัวใจแล้วก็รักคนอื่น และเมื่อรักพระเจ้ารักสุดหัวใจเนี่ยเราก็เป็นทาสิ่งที่ถูกต้องและอันที่สามนั่นก็คือเราจะต้องเดินต่อหน้าพระองค์ด้วยใจสุภาพถ่อมตนถ้าจะถามว่าบุคคลที่ดังๆในโลกนี้ประสบความสําเร็จนั้นเป็นเพราะความสามารถของเขาหรือเปล่าหรือแม้แต่ชีวิตของเรานี่นะครับหลายครั้งเราก็ก็ยิ้มใจพอใจที่เราประสบความสําเร็จ ในความเป็นจริงแล้วเป็นพระบินเจ้านั่นเองที่เป็นผู้ที่ช่วยเหลือพวกเราให้ประสบความสําเร็จไม่ใช่เป็นเป็นเพราะเราเก่งแต่พระองค์เอือ้ออํานวยให้จังหวะให้โอกาสและให้สติปัญญาดังนั้นการที่เดินต่อหน้าพระบินเจ้าอย่าเดินด้วยความจองหองการที่เดินต่อหน้าคนอื่นอยู่กับคนอื่นก็อย่าอยู่ด้วยความจองหองนะครับเพราะว่า สิ่งที่เราได้รับมานั้นมาจากพระเจ้าทั้งสิ้นวนในพระวรสารน,นั้นก็มีความหมายว่าพระเยซูเจ้า,จาก็ทาดายพวกฟาริสีเรื่องของพวกฟาริสีไม่เชื่อในพระองค์ต้องการเห็นเครื่องหมายอัศจรรย์ประการหนึ่งพระเยซูเจ้าก็าเ,าเลยตอบว่าไอ้คนชั่วร้ายและคนไม่ซื่อสัตย์ ต้องการเห็นเครื่องหมายนี้จะไม่มีเครื่องหมายใดให้เห็นเว้แต่เครื่องหมายของท่านประกาศกโยนาเท่านั้นโยนาอยู่ในท้องปลาสามวันสามคืนชั้นใดบุตรแห่งมนุษย์ก็จะอยู่ในแผ่นดินเป็นเวลาสามวันสามคืนฉะน,นั้นแล้วก็อันนี้เราก็จะเห็นว่าการที่ฟาริสีเห็นจะจะ ถึงเครื่องหมายต่างๆอัศจรย์ที่เห็นจนนับไม่ทวนนี่นะครับเขามองไม่เห็นว่าเป็นอัศจรรย์อันนี้เป็นสิ่งอัศจรรย์จริงๆที่เขาเห็นแล้วก็ยังบอกว่ายังไม่เห็นเครื่องหมายถ้ามองย้อนไปในอดีตเราก็จะเห็นบุคคลหนึ่งชื่อยีเดียนเนี่ยในพระคัมภีร์เนี่ยก็เป็นคนที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแล้วก็ พระบิดาทรงเลือกท่านให้มานำชาติอิสราเอลครน,นี้เขาก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะพระบิดาเลือกหรือเปล่าเนี่ยเลือกให้เขามามามาเพื่อจะได้นำชาติอิสราเอลเนี่ยเขาจึงขอเครื่องหมายจากพระองค์หนึ่งเครื่องหมายหนึ่งอย่างสิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาเอานุ่นเนี่ยไปไว้ข้างนอกเต็นท์แล้วก็บอกกับพระเจ้าว่า ขอให้พระองค์วันพรุ่งนี้ขอให้พระองค์ทำให้นุ่นเนี้ยมันเปียกหมดแล้วก็ดินที่อยู่รอบๆบมันนั้นแห้งสนิทถ้าเห็นเครื่องหมายนี้แล้วท่านก็จะยอมพระปินเจ้าอันนี้วันรุ่งขึ้นเราก็จะเห็นว่ารุ่นที่ยวไปนั้น เปียกดินที่อยู่รอบๆนั้นแห้งสนิทแต่ไอ้เจ้าซิบกิเดออนคนนี้นะครับหัวแข็งเหมือนกันสงสัยอีกทั้งๆท,ท,ที่ตัวเองวางกฎเกณฑ์เพื่อจะได้ขออัศจรรย์และเมื่อได้แล้วก็ยังยังต้องการเครื่องหมายอันอื่นๆอ,อีกบางทีในชีวิตของเราเราก็จะทำคล้ายๆกับ กิจิออนนี่แหละก็คือต้องการเครื่องหมายจากพระเยซูเจ้าตลอดเวลาแต่เครื่องหมายนั้นมีอยู่แล้วเพียงแต่เราไม่เปิดใจที่จะรับไม่เปิดใจที่จะบอกว่าพระบินเจ้านั้นใหญ่กว่าเราและพระองค์เป็นผู้ที่ดูแลเราทั้งกลางวันและกลางคืนทั้งในเวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยและเวลาที่เรา รู้สึกโลดเต้นยินดีมีความสุขคิดถึงพระองค์บ้างหรือเปล่า่ะว่าใครเป็นคนที่ทำให้เราเป็นอย่างนั้นทำให้เราเป็นอย่างนี้และพระองค์ก็รักเราไวพ้พรเราแล้วก็ยังบอกกับเราทุกคนว่าเราเป็นเราทุกคนนี้เป็นลูกของพระองค์เสมอไปไม่ต้องการเครื่องหมายอะไรลระพี่น้อง สำหรับคนที่ไม่มีความเชื่อเนี่ยจะเรียกแต่เครื่องหมายแต่คนที่มีความเชื่อแล้วก็จะเห็นเครื่องหมายทุกขนทุกแห่งต้นไม้ที่มันออกดอกสวยงามที่แตกต่างกันไปต้นไม้ใหญ่ออกดอกเล็กก็มีต้นไม้เล็กๆออกดอกใหญ่ก็มีมันเป็นสิ่งที่น่าทึ่งแต่เราเราได้เปิดตาดูหรือเปล่าล่ะว่าเนี่ยคืออัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่พระบิดเจ้าอยากจะบอกกับเรา และอะไรต่างๆในชีวิตดังนั้นพี่น้องครับถ้าเราสงสัยในน้ำพระทายดีของพระบินเจ้าก็ขอให้เราได้มีเวลาว่างๆอยู่กับพระองค์บ้างแต่และว,วันสักห้านาทีสิบนาทีแล้วเราจะเห็นลัสจั์ที่เกิดขึ้นกับเราเสมอไปขอพระเจ้าเวาพรพี่น้องทุกท่านครับ พ่อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร์